เสนาลิงใจป๋าโผล่บ้านพุฒ-จุ๋ยควักทองรับขวัญน้องพีเจสีทองอล่ามตา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงที่หลังจากที่จุ๋ยวรัทยาและพุฒพุฒิชัยนับถอยหลังรอที่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกอย่างใจจดจ่อ ซึ่งวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งว่าได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้ว ได้เจอหน้าน้องพีเจลูกชายคนแรก โดยพุฒ-จุ๋ยได้แจ้งข่าวดีด้วยการโพสต์ภาพ3คนพ่อแม่ลูก ซึ่งตอนนี้หนุ่มน้อยมีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ว่าคุณแม่และคุณพ่อจะลงภาพไหนๆ ก็มักจะเรียกยอดกดไลค์แสนทุกโพสต์เลยทีเดียว ล่าสุดเสนาลิง สมเกียรติได้มีโอกาสไปเยี่ยมจุ๋ยกับพุฒและหลานชายตัวน้อย ทุ่มสุดตัวค่ะซื้อของรับขวัญหลานชาย น้องพีเจ เป็นสร้อยทองพร้อมจี้รูปเสือ เพราะน้องพีเจเกิดปีเสือเป็นวงกลมหนาเชียว บอกเลยสีทองอลามตา รับขวัญหลานแบบจุกๆไปเลย ทางด้านจุ๋ยวรัทยาก็อดแซวไม่ไหวว่า โอ๊ยเกิดบนกองเงินกองทองอีกแล้วลูก ท่ามกลางเพื่อนในวงการและแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก อาทิแอฟแอฟทัศออน น่ารักทั้งครอบครัว มิ้นท์ชาลิดา น่ารัก หล่อมากครับ